สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Crazy Paradise ครับ ปีนี้เราสวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่แข็งแรงทุกคนแข็งแรงดีนะครับ ไม่มีตอกทุกคน ปีนี้เราจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้เอาคุณปู่ซากรถมาหนึ่งคัน ที่จริงก็เป็นรถผมนี่แหละ TZR ตูดเป็ดนะครับ Yamaha TZR 150cc ปี 1990 นะครับ อายุอานามก็ 30 ขวบบริบูรณ์ ตอนนี้สภาพ มันเคยโลดเล่นมากับผมพักใหญ่ๆแล้ว เคยโลดเล่นมากันแบบสังขละมั่งอะไรมั่งเคยออกทริปกันมาวัยรุ่นนะครับ ทุ่งทานตะวันลพบุรีคือ รถคันนี้ เป็นยุคแรกๆที่ทำกลุ่ม 2tthailand นะครับ ตอนนี้มันทรุดโทรมมาก ก็เลยกะว่าจะเอามาบูรณะนะครับ คิดถึง เสียงแผดของท่อนะครับ เสียง ความดึงตองวาล์วเปิดของจรวดทางเรียบนะครับ ก็เลยจะมาดูกันว่า มันทรุดโทรมไปขนาดไหนครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ EP ต่อไปก็อาจจะมีการทำคันนี้คือการบูรณะนะครับ ว่าจะเอายังไงกับมัน แต่คงไม่ใช้อะไรเทพแล้วครับผมไม่มีตังค์เอาไว้มันสมบูรณ์ ขับได้นะครับ สไตล์ Crazy Paradise ครับ คุณว่าเอาอะไรดีกว่า ไหนเพื่อนๆคนไหนที่ใช้รถสองจังหวะอยู่เอาของตัวเองมาโชว์มานั่นกันหน่อยครับ อยากได้เป็นแนวทางนะครับผม คันนี้ เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆดูจากท่ออะไรก็คือสนิมขึ้นหมดแล้วนะครับ ท่อเดิมติดรถนะครับ เดี๋ยวก็คงต้อง เอาไป ถอด เอาไปปัก เอาไปยิงทรายทำสีอะไรต่างๆนานานะครับ แฟริ่งชุดสีเดิมนะครับ เดิมเลย เดิมโรงงานยังไม่เคยผ่านการทำสีนะครับคันนี้ สังเกตนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็นตูดเป็ดนะครับ เป็นตูดเป็ด ตูดเป็ด ป้ายทะเบียนยุคนั้นนะครับ ยุคนั้นต้องตัดให้เล็กใส่ขอบนะครับ นี่ยุค 90 นะครับ ยุค 90 ประมาณนี้ สิ่งที่ต้องทำก็คงเยอะเยอะเลยครับ บูรณะถัง น่าจะบูรณะถัง เดี๋ยวดูก่อนดีกว่าว่าคันนี้มันมีอะไรบ้าง เรือนไม้เดิมทุกอย่างเดิม มีแค่ชิวนะครับ ชิวนี้น่าจะถูกการพ่นสีมาตอนนั้น ถ้าเกิดจะไม่ผิด อารยธรรมแห่งยุค 90 น็อตกึ่ง
นี่ เด็กสมัยนี้รู้จักไหมไม่รู้
น็อตกลึงน็อตกลึง อันนี้ก็ต้องบูรณะนะครับ ขัดหัวมันต้องสีทองหน่อยนะครับ ยุคนั้น
เออ
หัวต้องสีทอง เบรกคลัตช์เดิมหมดนะครับ สภาพตามอายุการใช้งาน คงต้องไล่ใหม่หมด ทั้งเบรกทั้ง อะไรเนี่ยสายคลัตช์ก็น่าจะขาดไปเรียบร้อยแล้ว ช่วงหน้าก็ ดิสก็ ลูกสูบติดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ย้ายไปข้างนอกก่อน ชั่วคราวให้มันเข็นได้ ขอบล้อมีบินอยู่ นี่ ร่องรอยจากความเร็วประมาณสัก100นิดๆถนนบางนาตราดนะครับ จำได้อยู่
ซีลโช้คยังไม่รั่วนะดีนะ
มันรั่วพี่แต่น้ำมันหมดแล้วผมเช็ดสะอาดแล้ว
อ๋อรั่วน้ำมันหมดแล้วเอา นี่สติ๊กเกอร์ 2T Thailand
นี่ 2T Thailand นะครับ
รุ่น 2นี่รุ่น2 รุ่นตาแดง
นี่รุ่นแรก รุ่นแรกอยู่นี่
นี่
2T Thailand
2T Thailand
นะ
รุ่นแรก
รุ่นแรก
รุ่น2จะตาแดงนะครับ
รุ่นสองรุ่นแรกปริ้นติด
ไหน แกะไม่ได้เลย
ตอน
เพราะแกะไม่มีของแล้ว
นี้ก็เจิม ด้วย CRAZY PARADISE นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำรถคันนี้
เพราะว่า แอดมินเราไปอยู่ไหนอยู่อิสราเอลอยู่
แอดมินเพจครับพี่เขาช่วงนี้อยู่อิสราเอลแล้วคิดถึงนะครับพี่ดนัยครับผม
พี่ไหนครับ
ออกมาเมื่อไหร่ออกทริปกันนะครับ
อันนี้นี่ติดไปทำไมครับโบโซคุเหรอครับ
ไม่รู้เห็น ญี่ปุ่นเขาติดกัน เห็นญี่ปุ่นเขาติดกันเขาติดกับอะไรไม่รู้นี
โบโซคุ
่เทพพันสายไฟ <laughs> ผมไม่รู้ว่าติดกับอะไรนะจริงๆแล้ว ก็เดิมเดิมเลยนะครับก็ตามอายุน็อตหายอะไรหายตาม
ได้ แล้วก็มีชำรุดบ้างตามกาลเวลาเพราะว่ามัน 30 ปีแล้วรถ
คง บูรณะเยอะ บูรณะเยอะอยู่นะครับคันนี้เดี๋ยว
นี่ก็เดิมเดิมหมดเลยเดิมหมดเห็นว่ามีแตกหักบ้าง
พาร์ท คาบู แน่นอนเรียบร้อยไปแล้วโซ่ตายไปแล้ว
มี ของ ฮะอันนี้ก็ของแท้แน่นอนถังมันต้องรั่วต้องก๊อก
ต้องเรื่องตรงก๊อก ก็ เยอะอยู่
นะแต่คันนี้ไม่เดิมอยู่
แค่ล้อ
สองแค่ล้อ
ไม่เดิมนะครับล้อหน้า3นิ้วนะครับล้อหน้า3นิ้วเนี่ยล้อหลัง4นิ้วครึ่ง
4 ครึ่ง
ล้อหลัง4นิ้วครึ่งรัดด้วยยางดันหลบนะครับ
น่าจะสี่เป็นล้อเมื่อก่อนมันไม่มีล้อแบบหน้ากว้างๆขายนี่ใช่รู้สึกจะล้อ FZR มั้งแล้วก็มากึ่งก้านออก
ล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัว400กลมข้างกลมข้างออกจาก อู่ดังนะครับย่านบางกรวยนะครับที่เขาทำ SR ยุคนั้นนะครับ
แล้วก็เจาะรูใส่ไอ้เนี่ยก้านล้อ พอใส่ก้านล้อแล้วจะเห็นว่า สวิงอาร์มมันต้องทางออก ต้องงอ ทางออกแล้วก็หงาย มือลิง ขึ้นด้านบน
แต่ไม่ work นะครับผมบอกได้เลยมันเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับแค่ประคองได้
แล้วก็สร้างชุดนี้ขึ้นมาแทนนะครับก็เป็น ซากอารยธรรมความหลังเก่าๆที่เราจะมาทำกันอีก
เป็นแบบ จะบอกว่าความผิดพลาดก็ไม่ใช่บอกว่าเป็นอยู่ระหว่างวิจัยนะครับหงายก็หลังใช้ไม่ได้เดี๋ยวลองดู ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น swing arm ตัวที่เป็น disc นะครับแล้วก็อาจจะเป็น disc หลังอะไรเงี้ย ก็คงทำสักพักใหญ่ๆแหละไม่มีเวลาเยอะหัดทำเรื่อยๆบางอย่างก็ทำไม่เป็นนะต้องไป ให้ร้านช่วยแหละเยอะอยู่
แต่สภาพโดยรวมสวยเดิมๆนะ
เนี่ย คือวันนี้ที่เอามาถ่ายให้ดูเพราะว่าเราจะเริ่มรื้อนะครับเราจะเริ่มรื้อจะบันทึกเป็นความทรงจำไว้นะครับ ใครคิดว่ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับผม รักทุกๆคนนะครับปีใหม่นี้
เดี๋ยวผมจะได้เอา TZM มาทำมั่ง
แล้วเดี๋ยวของคุณจุพจน์มี TZM แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเราจะ รีวิวรถ 6 คันในตำนานของกลุ่ม 2tthailand นะครับ กลุ่มควันขโมงเรา 6 คัน ใครขายเป็นหมานะครับ มันก็เลยต้องเก็บไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิป 6 คันที่ดูว่าตอนนี้กระจายอยู่ที่ไหน จะมีคันหนึ่งอยู่ที่นี่ อีกคันหนึ่งของคุณจุมพจน์ตากล้องนี่ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่กำแพงเพชร
อืม
นี่คือ 2 คันที่ขับไม่ได้ตอนนี้นะครับ แต่ว่าอีก 4 คันเขายังขับได้อยู่นะครับ คันหนึ่งประจำการอยู่กระบี่นะครับ NSR Pro Arm นะครับ อีกคันหนึ่งของท่านประธานกลุ่มเขานะครับ KRZX ประจำการอยู่ที่ร้านผัดไทยที่สงขลานะครับ แล้วก็มี
ยังโปรอาร์ม
RXZ RXZ อีกคันหนึ่งอยู่ซอยสามัคคีนะครับ
อ๋อ
อันนั้นก็น่าจะสภาพขับไม่ได้ แล้วก็มี N Pro Arm N Pro Arm ขาวแดงอีกคันหนึ่งอันนี้ประจำอยู่ซอยสามัคคี ตัวนี้ขับได้นะครับ
ที่ถ่ายในคลิปN 250 MC 21
รู้สึกจะมีเกมมาสีดำด้วยอีกคันหนึ่งเกมมาสีดำนี่ของ
อ๋อแกมมาใช่
สุดหล่อยังขับได้น่าตอนนี้ประจำการอยู่อุดรมั้งใช่ไหมเฟสอุดรป่ะ จอร์ด อีกคันอยู่อุดร ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวเราจะมารีวิว 6 คันนี้กันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้ไอ้เจ้า ขาวแดงผมมันออกมาวิ่งได้ก่อน คลิปนี้ก็แค่แนะนำตัวมันนะครับ กับเอาอดีตของหลายๆคนมาดูกัน
อ๋อนี่เด็กรุ่นนี้รู้จักไหมสมัยก่อนต้องบอกนี้เลย
บอกอะไรงูเหลือมบอกอะไรงูเหลือม
อะไรงูเหลือมหนังจระเข้
อะไรงูเหลือม <laughs> แหม เห็นแล้วก็หนักใจว่าจะทำไงมันวิ่งได้
เออเห็น ทำเครื่องให้ติดก่อน
เดี๋ยวทำเครื่องให้ติดก่อน
ว่าจะดูคาบูใหม่เพื่อนๆมีก็ช่วยชี้เป้าหน่อยแล้วกันคาบู
พี่ๆท่านไหนมีอะไรรุ่นนี้อยู่ที่ไหนแล้วราคามิตรภาพแนะนำหน่อยครับพี่ๆขอร้องเลยครับสวัสดีครับพี่อยากได้ <laughs> แบบราคามิตรภาพนะ เดี๋ยวนี้รู้สึกราคามันบางอย่างก็ไปไกลแล้วคนหันกลับมาเล่นกันเยอะ แล้วยังไงก็เจอกันอะ Crazy Paradise Part 2T นะครับผม ทำไปเรื่อยครับ <laughs> อาจจะแบบไม่ถูกหลักการไม่ถูกสาย racing หรอกผมก็ทำครูพักรักจำกันมา เอาเป็นว่าคลิปนี้แค่นี้เลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไง มาเจอกันเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะทำอะไรจะอัปเดตเรื่อยๆ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยครับผม แล้วเจอนะครับ EP ต่อไปนะครับ แต่ ว่าจะทำอะไรกับมันต่อ งั้น EP นี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีครับ